ป้าโทมาหวีใหญ่แต่กล้วย ส้มป่อยคือกันบ่ครับหวัสดีครับ
เมนค่ะ
โอจากส้มป่อย
เกษตรทฤษฎีใหม่
จากส้มป่อยสาพังทอง
อันนี้จากกุดปะขาวค่ะ
โอ้อันนี้กุดปลาขาว
ใช่
กล้วยกุดปลาขาวตำบลกุดปลาขาว
ใช่ค่ะ
แก้วมังกร
ค่ะ
มะม่วง
มะม่วงปีกล้วย อันนี้จากทองทอง
อันนี้ปีกล้วยป่ะครับบ่
แมนจ้ะ
นึกว่าตอร์ปิโด ปีกล้วย หน่อไม้เนาะหน่อไม้ฮวกหรือเนาะหน่อไม้ฮวกหรือหน่อไม้ไหลครับนี่
ปลูกพืชของเรา
หน่อไม้ฮวก
ก็
หน่อไม้ไหล หน่อไม้บง ไผ่เลี้ยง โอ้ไผ่เลี้ยง ผลิตภัณฑ์ โอ้ชิมได้เลย อันนี้ทำเอง
ไร่หนึ่งก็ข้าวประมาณ
โอ้ นุ่มกรอบนุ่ม หวาน แบบ กรอบนุ่ม
อร่อยค่ะ 10 บาทเองค่ะ 10 บาท ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านพ่อผู้ใหญ่บ้าน มาร่วมงาน ขยายโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ จัดโดยอำเภอเขาวง วันนี้เอาผลิตภัณฑ์
เอาเสื้อเหลืองห้อยเสื้อรถไปเลยค่ะอาจารย์
มาโชว์ นะครับ ผลิตภัณฑ์มาโชว์
ครับต้องให้
แมนเมื่อ
ขออนุญาตตัดนะครับเป็น
จาก อันนี้ชิมได้นะครับ ชิมได้
ตามโครงการพระดำรินะครับของในหลวงรัชกาลที่
อันนั้นจาก ส้มป่อยของเรากุดปลาขาว
9 อันนี้อยู่ที่แดนสามัคคีเกษตรน้ำฝน
กุดปลาขาว
เดี๋ยวจะให้ผู้ดูแล
ฮะ
ตอนนี้
โอ้สาพังทอง
นักเรียนนักศึกษาหน่วยงานต่างๆไปสามารถไปใช้บริการนะครับโดยมีคุณพัชระกรมวิรัตน์
อันนั้นกุดปลาขาว ขอบคุณมากนะครับเนี่ย
นะครับเป็นผู้ดูแล
เอามาโชว์ผลงาน
คือนักเรียนสามัคคี
สวัสดีครับ อ๋อมาจากตำบลไดนอครับนี่ ฮะ โอ้หนองผือ โอ้หนองผือนี่เป็นแค้น เป่าได้ป่ะครับแค้นน้อยๆนี่เป่าได้ไหม มีเสียง เป่าได้ เต้นใช้ได้เวลาเนาะล่ำใช้ได้เวลาแค่นี้เนาะ อันนี้คือโหวตบ่ ปีผู้ไทยบ่ ปีผู้ไทยบ่เนี่ย โอ้ผีนกหวีด อันนี้เป็นโหวต เป่าได้ โอ้ จากไสของผมลืมแล้วเมื่อกี้ โอ้หนองผือหนองผือลืมแล้วหนองผืออันนี้ผลิตภัณฑ์จากหนองผือนะครับตำบลหนองผือ อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เอาเป็นโหวต อันละแพงบ่ครับโหวตเนี่ย โหวตจักบาท โหวตจักบาท300 400แล้วแต่ขนาด แคนนี้ก็ประมาณเท่าไหร่ครับแคน
อันนี้แค่นี้เด็กหัดให้ที่150 แล้วก็ 80แล้วก็40
โอ้
บาท
40 80 150เป็นแค้นหัดเป่า หัดเล่น เอาจากหนองผือเนาะ
ครับขอให้
ถ้าอยากได้ ก็สามารถโทรได้เบอร์ไหนครับ
ผู้เข้า ร่วมกิจกรรมทุกท่านนะครับกับผม
092 762
น้อยอาจจึงที่มาซึ่งเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการโครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านกุดสิงห์
3484 อยากได้แค้นอยากได้โหวต ให้โทรมาเบอร์นี้
อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์
นะครับโทรมาสั่งได้เลย
สำหรับ โครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านกุดสิงห์
จาก บ้านหนองผือ
อำเภอเขาวงของเรานะครับ
ตำบลหนองผืออำเภอเขาวง
สืบเนื่อง จากที่พระองค์ท่าน
จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
คือพระพันปีหลวงที่เสด็จมา
วันนี้มาโชว์ในงาน
เยี่ยมราษฎรในพื้นที่อำเภอเขาวง
ขยายโครงการเศรษฐกิจ
ช่วงตั้งแต่วันที่ 9 มิถุนายน
ทฤษฎีใหม่ ของรัชกาลที่
ปี 2535
9 จัดโดยอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ซึ่งพระองค์
วันที่
ทรง
3 กรกฎาคม 2568
เยี่ยมและก็มองเห็น ราษฎรในอำเภอเขาวงที่มีความยากจน
ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ
และมีความแห้งแล้งในช่วง
มาโชว์ผลงาน
หลังจากเสร็จฤดูทำนาพระองค์ท่านก็ได้นำเอากองศิลปาชีพ เข้ามาเพื่อสร้างเสริมอาชีพให้กับ
โอ้ตำบลไหน
ชาวบ้านชาวอำเภอเขาวง
ตำบลไหนครับเนี่ย
จึงก่อเกิดให้
เขาเรียกจะเอิงบ่ครับ
มีโครงการส่งเสริมศิลปาชีพขึ้นมานับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ
ทำจากดินบ่ ทำจากดิน
สำหรับโครงการส่งเสริมอาชีพ
โอ้ดินเหนียว
ก็จะประกอบไปด้วยกลุ่มอาชีพทั้งหมด
บ้านกุดปลาขาว
4 กลุ่มอาชีพ
มาทำเป็นจะเอิง
ซึ่งมีสมาชิกทั้งหมด
บ่เป็น
เริ่ม
โคกบ่โคกสาก
แรกก็จะมีสมาชิกทั้งหมดอยู่ 270 ท่าน
อันนี้จากตำบลกุดปลาขาวนะครับ ตำบลกุดปลาขาว
พื้นที่ควบคุมของโครงการส่งเสริมศิลปาชีพ
โอ้นี่ผู้ปั้น
อำเภอเขาวงเราจะควบคุม 5 อำเภอนะครับ
ปั้นเอง ขายเองปั้นเอง
จะมีอำเภอเขาวง
ไม่ได้ปั้นโชว์
โอ้
วันนี้
บางปู
มันยากเลยไม่ได้ปั้นโชว์ขาย
กุฉินารายณ์ห้วยผึ้ง
ทำจากดินเหนียว
และ อำเภอสามหก ซึ่งมีพื้นที่บริเวณข้างเคียง
โอ้ มันคือแข็งแต่ดินเหนียวเนาะ
อำเภอเขาวงเรานะครับ
แต่ครับมันมีหลายขั้นตอน
มีหลายขั้นตอน
สำหรับปัจจุบัน
เอาไปปั้นเอาไปเผาเอาไปอบ
สมาชิก
นี่ครับผู้ปั้น
กลุ่มอาชีพต่างๆก็
นี่ผู้ปั้นครับ
จะมีการ
อันนี้ผู้ตำ
ผู้ตำ
ผู้ตำไม่แตก
ลดน้อยลงตามอายุ
อันนี้คนจำหน่ายคนนี้คนจำหน่าย
คนจำหน่าย
ปฏิบัติงานของ
ทำยังไงก็ไม่แตก
รับประกันไม่แตก
สมาชิก ปัจจุบันนี้เหลือสมาชิก
รับประกันไม่แตก
ติดตามแห้งอะไรก็ว่าแตก
อยู่ประมาณ
บ่แตกค่ะบ่แตกค่ะ
โอ้
130
ตำได้เมื่อมือก็ได้ค่ะบ่แตก
ท่าน และ
บ่แตกตำมัดมือก็ได้
โครงการส่งเสริมศิลปาชีพเรายังรับผิดชอบ
ตำมัดมือมัดขึ้นก็ได้
เกี่ยวกับ
ได้
ผู้ป่วยในพระโรงยาสานุเคราะห์
รับประกันไม่แตก
เดี๋ยวไปหาลูกค้าก่อนนะจะชุดหนึ่งเด้อ
ในพื้นที่อำเภอเขาวง 60 รายนะครับ
จากบ้าน
ซึ่งมีผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์
กุดปลาขาว
จากบ้านกุดปลาขาวครับ
ซึ่งผู้ป่วย
กุดปลาขาว
ในพระบรมเคราะห์
โอ้ไม่แตกครับไม่แตก
ได้ ขึ้นเป็นผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์ตั้งแต่ปี 2535เรื่อยมา
ไม่แตก โอ้ย เขาขายน้ำงานกาซาดกะละมังเขายังเจิดไปเด้อเปลงไป
จนถึงปี 2542
ไม่แตกครับไม่แตก ไม่แตก
ผมก็เลยอยากจะเรียน ท่านว่า
ใบละแพงบ่ล่ะครับใบเท่าไหร่ล่ะ
อำเภอเขาวงเป็นอำเภอที่ เขาบอกว่าเป็นอำเภอที่มีบุญมาก
โคกใบเท่าไหร่โคก
ซึ่งพระองค์ท่านจึงเสด็จมาที่อำเภอเขาวง
120 สากกับโคกบ่ หรือสากตั้งหาก
จะเป็น
โอ้สากตั้งหาก เอาบาทนี้อยากได้พวกนี้ละผลิตภัณฑ์แบบนี้
โครงการก็เป็น 5 ครั้ง เริ่มตั้งแต่วันที่
ให้โทรมาเบอร์
9 มิถุนายน จนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนปี 2542 รวมทั้งสิ้น 5 ครั้ง
087 087 949 5671
ซึ่งแต่ละครั้งพระองค์จะ
แม่ก่อน อยากได้ครกอยากได้สากอยากได้จะเอิง
มาติดตามโครงการของพระองค์ท่านไม่ว่าจะเป็นโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยว
ให้โทรมาเบอร์นี้เพราะว่าทำเองผลิตเอง
โครงการ เกษตรและสวน
จากบ้านกุดปลาขาวตำบลกุดปลาขาว
กุดน้อยเมืองพระงามหรือโครงการอุโมงค์ผันน้ำ
อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์
ซึ่งพระองค์ท่านทรงมี
ทำเอง มีขั้นตอนการทำวันนี้ไม่ได้เอามาทำให้ดู
พระมหากรุณาธิคุณ ให้กับชาวเขาวงเป็นอย่างมาก
เพราะว่า เพิ่นจัดมือเดียวจัดวันเดียวก็เลยเอาพวกสำเร็จแล้ว
ซึ่งพระบาทสมเด็จพระ จากการถิ่นของเราของในการไป
มาโชว์ให้พี่น้องได้ดู เอา
และ
นะครับ
มานะคะถ้าคนไหนอยากได้เชิญทางนี้ค่ะ
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ที่พระองค์ท่านทรง
อันนี้ผู้ผลิต
ส่งเสริมและให้โครงการ
อันนี้ผู้ขาย
ขายค่ะ
เขาวง
ตำได้เมื่อมือเมื่อขึ้น
สืบ
เบิร์ดมือค่ะ
ต่อมา ซึ่งปัจจุบันนี้
ตำได้เบิร์ดมือเบิร์ดขึ้น
เมื่อ
ชาว
ตำ
ขึ้น
อำเภอเขาวง
ยังไงก็ว่าแตก
ตำยังไงกับว่าแตก
ก็สำนึกในพระ
ค่ะ
อันนี้หมายถึงโคกนะครับตำยังไงก็ไม่แตก
มหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน โดยการจัดงานสำนึก
ค่ะไม่แตกเมื่อกี้นี่ทำ
ตำได้หมดวัน
ใน ของพระมหากรุณาธิคุณของท่านตลอดทุกปี
ตกก็ไม่แตก
อันนี้ผู้ทดสอบความแข็งแรงนี่บ่แตก
ในกิจกรรมที่เราได้มา
ผู้ใหญ่ทดสอบแล้วค่ะผู้ใหญ่
รวมถึงการที่
เอา
ทดสอบ
ผู้ใหญ่บ้านบ่ครับ
ก็ ผล
ค่ะผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านกุดปลาขาว
ไม่ว่าเป็นกิจการของเกษตรสวนเพิ่มเติมอีกนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านกุดสิมคุ้มใหม่
ไม่ว่าเป็นโครงการต่อยอดของท่าน
โอ้กุดสิมคุ้มใหม่
ค่ะ
โอ้ครับครับ แห่เทียนเนี่ยฟ้อนงามไม่ได้กุดสิมคุ้มใหม่เนี่ย
ค่ะ
เห็นแม่บ้านฟ้อนงามเลย
มันสุดยอดอยู่แล้วค่ะคุณไม่นะ
ผู้ฟ้อนที่แรกเนี่ยแม่ฟ้อนเก่งเลย
ว่าพื้นที่ของอำเภอ
เอาผู้ใหญ่บ้านฟ้อนน้ำเนี่ย
ท่านมาดูแลดูให้คนเขาวง
อ่ะขอบคุณหลายๆเด้อ
มี
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ
แล้วก็อยากจะพาพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่เกษตรกร ให้กับเกษตรกรในพื้นที่เนี่ยเข้าไปดูเป็นตัวอย่างว่า
เอามาด้านนี้กับข้าวแดกงา ภาษาไทยคือข้าวแดกงาไหม
ให้เราได้
ภาษาภูไทยข้าวแดกงานะครับข้าวแดกงา
ไว้
ยายสุวรรณ
สุข
0990239665 โทรสั่งได้ กับยายสุวรรณนี่เนาะ โอ้โทรสั่งได้
มีนะคะ
ส่วนผสมมีอย่างแน่ล่ะคุณยาย
กันน้ำมันนี้นะ
ไอ้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวผสมอย่างข้าวเหนียว
ผสม
ข้าวเหนียว อันนี้ข้าวเหนียวบ่
พี่น้อง
เราใส่อะไรบ้างเราใส่ข้าวเหนียว
ถามว่า
ใส่ข้าวเหนียวไหม โอ้ใส่ข้าวเหนียว ใส่ข้าวเหนียวนี่คือที่ผสม คือครก อ้าวบาทนี่
มีงาดำ
อันนี้งาดำ
งาขาว
งาขาว
งาบ้
งาบ้าน <laughs> น้ำอ้อย น้ำอ้อย ถั่วแดงไม่มี โอมีถั่วแดง เพราะว่าเห็น ตำบลสงเปือยมีถั่วแดง
เขาแดงก็มี
เออถั่วแดงโอ้ถั่วแดงถั่วแดงมีคือกัน เม็ดใหญ่ๆ โอ้นะครับ ทำเสร็จแล้วเนี่ย10 บาทเท่านั้นเอง อันบักใหญ่นี่เนาะ10 บาทเลย ถือว่ามีชื่อเสียงนะครับ ของอำเภอเขาวงนะครับ ข้าวแดงงา ข้าวแดงงา ภาษานั่นก็สิเป็นข้าวแดกงานี่ละมั้ง <laughs>
กองพลกองวง
ที่หนึ่งค่อยที่สอง
นะครับ จากนั้นเราก็มางาน
มาแข่งเดียว
โอ้
สำคัญขออนุญาต
โอ้ข้าวแดงงา
มีคำหนึ่งที่ผม
เป็นอันดับที่สอง
ได้ฟังนะครับเมื่อวันที่
หมายความว่าข้าวทำข้าวแดงงานี่มีอยู่สองเจ้า
10 กุมภาพันธ์
อันนั้นจากตำบลสงเปือย
2546 สมเด็จพระเทพนะครับท่านเสด็จมาที่โรงเรียนกาญจนาภิเษกกาญจนาศิลป์ตอนนั้น
โอ้ได้ที่หนึ่ง ยายสุวรรณได้ที่สอง
ผมเป็นคุณครูได้มีโอกาสได้ถวายงาน
โอ้ โอ้เจ๋งอ่ะแซ่บเนาะยายเนาะ
การที่ทุกที่ก่อนที่ท่านจะขึ้นเฮลิคอปเตอร์
โอ้แซ่บ <laughs>
ท่านพูดคำหนึ่งและผมฟังแล้วผม
เอา มาอุดหนุนเด้อ
ประทับใจจนน้ำตาไหล
มื้อนี้
ท่านบอกท่านผู้ว่ากับ
มางาน
หัวหน้าส่วนราชการว่า
ขยายโครงการเศรษฐกิจทฤษฎีใหม่
อำเภอเขาวงเสด็จพ่อ
ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์วันที่ 3 กรกฎาคม
ฝากด้วยนะอำเภอเขาวงเสด็จพ่อ ฝากพื้นที่ตรงนี้นะ
2568
ทุกคนก็น้อมรับ
ขอบคุณหลายๆคุณยายสุวรรณ
นั้น
เอาถ้าอยากสอบถามเรื่องกับข้าวแดงง่าเด้อ
ผมก็ได้ไปมอบงานต่างๆนะครับในพื้นที่ ที่ว่าพี่น้องชาวอำเภอเขาวง
ให้โทรมาหาคุณยายสุวรรณ
ผู้ไทยที่โชคดี มีพื้นที่ในโครงการ
099 023
ดำริแล้วก็มีถนนอิสระนะครับ สุดท้ายนี้
9665ขอบคุณหลายๆคุณยาย
เราจะขับเคลื่อนไปอย่างไร
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ตอนนี้ผู้ที่ทำหน้าที่
อันนี้เป็นผ้านะครับผ้าไหม
สำคัญ ในตอนนี้ก็คือประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอเขาวง
ผ้ามัดหมี่
คนปัจจุบันท่านจะพาลูกหลาน
บอก ตะลอนโทดีสวัสดีครับ
ขับเคลื่อนอำเภอเขาวง
ท่าน
ให้เหมือนกับคุณยายสว่างบอกว่าท่านรองเฮลิคอปเตอร์ทำหน้าที่พูดกับคุณครูว่าเขาวงสวยมากท่านจะทำเขาวงให้สวยงามอย่างไรเรียนเชิญท่าน
นายกโอ้สวัสดีครับ ท่านผอ. โอ้ผมหา รอเบิ่ง จากเขาวงบ่ครับเนี่ย
รองดรนะครับท่านได้
โอ้เขาวงเป็น
ขอบคุณท่าน
โอ้กุดปลาขาวเขาเรียกว่าผ้าถุงมัดหมี่ ผืนเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
แล้วก็ ท่านที่
โอ้700 700นี่ยังบ่ตัดเนาะ700ยังไม่ตัดตัดแล้ว799โอ้899ที่ตัดแล้วเนาะ899
ประธาน
ตัดเรียบร้อยเอาไปนุ่งได้เลย
ได้เลย
โอ้ ถ้ายังไม่ตัดคือ700โอ้สวยเนาะ ผ้าไหมมัดหมี่
จ้าไหม
จากบ้านกุด ป่าขาวอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ วันนี้มาโชว์ในงาน ขยายโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ ของอำเภอเขาวงวันที่ 3 กรกฎาคม 2568 นะครับ แล้วก็ งานแห่เทียนงานผู้ไทยนี่ขายประจำเนาะ อยู่ที่นี่ อยากจะได้ผ้าทั้งหมดสวยๆนี่ครับเป็นเสื้อผ้าเป็นหยังนี่ ให้ โทรสอบถามได้เบอร์ไหนครับ 092 82 820 7810 ให้โทรมาเบอร์นี้อยากได้เสื้อผ้า ไหมผ้ามัดหมี่ผ้าเนี่ยของอำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ผลิตที่บ้านกุดปลาขาว ตำบลกุดปลาขาว อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ
พระองค์นะคะได้ทุ่มเททั้งพระวรกาย
อันนี้กำลังสัมมนานะครับกำลังสัมมนาอยู่
พระสติปัญญาที่ทำให้ประชาชนชาวไทยยกระดับ ความเป็นอยู่ได้ดีขึ้น
ผลิตภัณฑ์จากสารภูไทย
โดยเฉพาะอำเภอเขาวง
ไม้ไผ่ ไร่แท้ไม้ไผ่ไร่
โดดเด่นมากนะคะในสมัยก่อน
วานิชยากลุ่มวิสาหกิจชุมชนจากสาร
มากกว่า อำเภอต่างๆทั้ง 16 อำเภอในจังหวัดกาฬสินธุ์
ฝันภูไทยสงเปือย
เพราะว่าท่านเสด็จมาเนี่ยท่านบอกว่าอำเภอเขาวงสวยสวยมาก
เอาจากตำบลสงเปือยบ่เดี๋ยวนี้ ไอ้นึกว่ามาแต่ไสสวัสดีครับ
พระราชวลีของ
โอ้จากสงเปือย
พระพันปีหลวงนะคะท่านพูด
โอ้ยของแท้เลยสงเปือย สงเปือยนี่ของแท้เลยนี่
ของ
มีรางวัลการันตีให้พร้อมด้วยนี่เนาะ
ในหลวงพระองค์พูดใน
โอ้
ทีวีตอนวันพ่อ
ใบประกาศเยอะแยะเลยครับนี่นะ
วันที่ 5 ธันวาคมปีไหนจำไม่ได้แต่ว่าได้ดูค่ะ
ตะกร้าอเนกประสงค์
เพราะฉะนั้นนะคะพระองค์ได้
เยอะแยะเลยเอานี่พี่ทางพี่
สร้างโครงการต่างๆไม่ว่าจะเป็นโครงการ
จากตำบลสงเปือยไม้ไผ่ไร่
ค่ะ
พระราชทานโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่
ไม้ไผ่ไร่จากเทือกเขาภูพาน
ค่ะ
ทำกระติบข้าวทำอันนี้เขาเอิ้นหยังก่อนนี่
โครงการ ศูนย์ศิลปาชีพหรือว่าอำเภอเขาวงที่เห็นนะ
ตะกร้าอเนกประสงค์
โอ้ตะกร้าอเนกประสงค์
คะ แล้วก็กังหัน
อันนี้จะเป็น
โอ้ที่ประดับ
น้ำที่เราตอนบนที่จะติดต่อไป
เข็มกัด เข็มกัด
เข็มกัดประดับ
แล้วก็ ยกระดับน้ำจากก็
สวยเนาะไม้ไผ่เนาะ
ค่ะ
กาฬสินธุ์
ทำจากไม้ไผ่
นะคะเมื่อมีน้ำไม่เยอะ
ปิ่นปักผม
ปิ่นปักผม
ก็จะปล่อยน้ำจากทางมุกดาหาร
ทำจากไม้ไผ่คือกัน
ค่ะไข่
ทำจากไม้ไผ่คือเดี๋ยว
บางท่านก็เคยเข้าไปลอดอุโมงค์
บอกภาษาพุทธไทยก่อนบ่นี่
ความยาวเลยใช่ไหมคะ
อันนี้
ไม่ไร้ทั้งหมดค่ะ
ยาวประมาณ 7 เมตร
ไม้ไร่ทั้งหมด อันนี้เพลอนี่
อันนี้ดิฉันก็
อันนี้ก็เป็นปิ่นปักผม
700
ปิ่นปักผม
ค่ะ
อั
มักดอกน้อยมักดอกใหญ่
710 เมตรนะคะเคยพานักเรียนเข้าไปลอดครั้งหนึ่งเกือบออกมาไม่ได้หายใจไม่ค่อยออก
นดอกใหญ่ดอกใหญ่ดอกหลง ดอกหลงดอกน้อย
ดอกโลกะงาม
ค่ะ
เว่า
อัน
ดอก
ภาษาพุทธไทย
นี้นะคะเคย
น้อยกับดอกน้อย
จังหน่อย
ช่วงนั้นตอนที่เป็น
กับซับเพิง
ซับเพิง
นักเรียนเคยพานักเรียนไปสนุกอยู่
ใส่แล้วประดับแล้วซับเพิง
นะคะก็เพราะฉะนั้นก็
อันนี้เพลอนี่
อยากจะให้ถึงแม้ว่าเป็น
อันนี้ก็เป็นกระติบข้าว
กระติบข้าวสำหรับใส่ข้าวนี่แหละ
เวลาไม่นานแล้วนะคะ เรา
ข้าว
วันนี้เรามา
หรือโชว์
ใส่ข้าว
ร่วม รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ใส่ข้าวก็ได้น้อยๆแพงไหมครับน้อยๆนี่
ซึ่งพระเป็นศูนย์รวมใจของคนอำเภอ
น้อย 300กว่าบาทค่ะ
น้อยเท่าไหร่ยิ่งแพงเพราะว่ามันทำยาก <laughs> คือเดี๋ยวก็นาฬิกาเนาะ
ไทยทุก หมู่ทุกเหล่า นะคะเด็กๆนี้อาจจะยังไม่
น้อยๆแพงๆเลยเนาะ
น้อยแห้ง
มันเอ็ดยากมันทำยากนะครับ
เข้าใจ แต่ครั้งหนึ่งพระองค์ได้ทรงพระราชนิพนธ์เรื่อง
นี่ก็ได้ค่ะ
อันนี้ไม่แพงเลยนี่
พระมหาชนก
ทำไม่ยากนี่10 บาทนะมั้งนี่
ซึ่งสอนในเรื่อง
10 บาท
กระแตะโม้ย
ปฐมนะคะเราเคยอ่าน
ค่ะ
หนึ่งข้าวหนึ่งข้าว
ดูนะคะ คือความเพียรพยายามความเพียรพยายามของพระมหา
โอ้สวัสดีครับ ยิ้มดีเลยอันนี้กำลังผลิตบ่นี่
ที่เรือออก
จ้า
ในการมหาสมุทรและพระองค์ก็
โอ้นี่วิธีผลิตเด้อนี่ กำลังผลิตผู้ผลิต
ว่ายน้ำเดินทางฝั่งเพราะความเพียรพยายามนี้เป็นพระ
จากไม้ไผ่ โอ้นะครับ อันนี้เจ้าของแบรนด์ โอ้นี่เจ้าของแบรนด์ โอ้เจ้าของแบรนด์ วานิชยา วานิชยาเจ้าของนะครับนี่ อันนั้นเป็นหุ้นส่วนบ่โอ้อันนี้เป็นเจ้าของนะครับ เจวานิชยา นี่ครับเจวานิชยาเจ้าของ ผลิตภัณฑ์ จากสารภูไทยนะครับ ไม้ไผ่ไร่แท้ อันนี้จากบ้านกุดบอดเนาะน้องแสง โอนาวีตำบลสมเปรยอำเภอเขาวง จากบ้านนาวี
ลงมาจากผู้ตูเซอร์วันค่ำแล้วมาเซอร์บรรณวีโลดค่ะ
อันนี้พอเหลือนี่
เป็น
วีพัด จักบาทนี่เศร้า
อันนี้20
20เนาะ เอาขอบคุณหลายๆเด้อเจวนิชยา ขอบคุณครับ <laughs> โอ้สวยงามอีหลีเลยนี่ โอท็อป 60 50กลุ่มสาร เส้นพลาสติก
อ๋อสารเส้นพลาสติกค่ะ
โอ้
ตัวนี้จะเป็นกลุ่มยาหมองพิมพ์เศษน้ำ
ยาหม่อง เอาพิมพ์เสนน้ำ
ค่ะดูได้
จากบ้านไหนเหรอครับตำบลไหนฮะ
จากตำบลสะพังทองค่ะ
สะพังทองบ้านส้มปล่อยบ่
บ้านส้มปล่อยมีบ้านโคกมะลิบ้านส้มปล่อย
โอ้ส้มปล่อยโคกมะลิ
ค่ะ
บ้านวะ
ตำบลนะคะเป็น
โอ้เป็นตัวแทนตำบล อันนี้เส้นพลาสติก
เส้นพลาสติกค่ะ
ไม่แพงเนาะ
คนในกลุ่ม
50โอ้อันนี้เป็น
ก็สามารถสานให้ดูได้ราคาก็ไม่แพงด้วย
สานให้ดูได้
ค่ะ
เป็นผู้ผลิตนี่
เป็นผู้ผลิตค่ะ
เป็นผู้ผลิต โอ้ตัวแทนในกลุ่มทั้ง
แล้วราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะก็คือเห็นไหมตะกร้า
เห็น50 บาท
เองนะคะ
สวย
แล้วก็
50 บาท
แล้วก็เป็น handmade ด้วยก็คือหนึ่งมีหนึ่งเดียวในโลกกันแหละเพราะว่าจะทำแต่ละครั้งไม่เหมือนกันนะคะ
handmade คือทำมือ
ทำมือค่ะ
เอามือทำเลยไม่ใช่โรงงาน
ใช่ค่ะนั่นแหละค่ะไม่ใช่
ตำบลสะพังทอง
ตำบลสะพังทองค่ะใช่ค่ะ
นำโดยบ้านส้มปล่อย
บ้านส้มปล่อยค่ะ
กุตะไกบ้านหวายไม่กุตะไกหน้าคู่เหรอเนาะ
กุตะไคร้
หน้าคู่เหรอ นึกว่าเป็นเขาวง
โคกมะลิ
โอดงหวายโคกมะลิโนนพิกุล
ค่ะ
กลุ่มนี้แหละ ทั้งหมดทั้งท่วนทั้งยาหม่องทั้งอาหารการกินหน่อไม้ ปลาอาหาร
10 บาทค่ะพิมเสนน้ำ25 บาท
10 บาทพิมเสนน้ำหอมหอม ทำเอง
ทำเองค่ะ
จากกลุ่มแม่บ้านทำเอง
บาทค่ะ
10 บาท บาทนี้ผลิตภัณฑ์สินค้าเรานี่ ถ้าสนใจอยากโทรมาเบอร์ไหนละบาทนี่ โทรมา
096 ค่ะ
096
418
418
4524
4524 อยากได้ยาหม่อง ยาหม่องเป็นลมวิงเวียนไปเหนือล่องใต้ขึ้นรถลงเรืออย่าลืม
ติดต่อได้
ยาหม่อง ตะกร้าสารเส้นพลาสติก
โทรมาต้องการ
โอ้ตะกร้า 085
759
759
6451
6451 นี่แหละครับติดอยู่40 บาท20 บาทก็มี โทรมาเบอร์นี้ ส่งออนไลน์ก็ได้ ได้หมดทั่วประเทศไทย <laughs> ยาหม่องนี่ก็ส่งได้
ตัวคะก็คือออก
ได้หมด ยาหม่องนี่เบอร์นี้เนาะ
ค่ะเบอร์นี้ค่ะ
ตะกร้าเบอร์นั้น เอานี่ นี่ครับ หอมหอมขอบคุณนะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เจ้าของผลิตภัณฑ์
เปิดดมได้ค่ะลูก
<laughs> ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้
ค่ะเรียนเชิญท่านคณะกรรมการทุกท่านเลยนะคะบริเวณ
อย่าลืม
ด้านหน้าเวทีได้เลยนะคะลูกๆที่ทำการแข่งขันทุกคนนะคะ
เอาขาลง โอ้ของเขาเขาเอิ้นหยังก่อนเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายให้พร้อมกันอยู่ด้านข้างเวทีนะคะลูก
โอ้สลัดโลนสลัดโลน สลัดโลนผลิต ใหม่ๆผลิตสดๆ
เดี๋ยวเราจะให้ขึ้นไปพูดตรงข้างบนเวทีนะคะ
ผักสดๆจากส้มป่อยเนาะ สะพังทอง <laughs> ฝากเบอร์น้ำเพิ่นบ่ส้มป่อย
ค่ะตอนนี้นะคะกำลังเตรียม
<laughs> ฝากที่กัน
โพเดียมด้านบนนะคะเพื่อที่จะให้ผู้เข้าแข่งขันได้ขึ้นไปด้านบนนะคะ
080 613
คณะกรรมการของเราก็พร้อมแล้ว
4962 อยากได้สลัดโลน
สำหรับการตัดสินในครั้งนี้แล้วก็ขอ
พวกนี้ โทรมาเบอร์นี้
ลูกนักเรียนหนึ่งคนนะคะสำหรับจับเวลานะคะ
เนาะ <laughs> แม่ค้ากำลังการเอาขอบคุณหลายๆสาพังทอง ขอบคุณมากๆครับ โอ้